พี่ทิวครับ เมื่อกี้ขำ พี่ทิวนั่งหลับ อ้าปากว้าแม่กิ่งขำ ถ่ายไม่ทันค่ะถ่ายไม่พ่อแม่ FC ดูไม่ทัน อ่ะอ้อนตามเคยแม่กวาดบ้านก่อนลูก มองครับ พ่อแม่ F คิดถึงมองอ่ะลูกมองบอกพ่อแม่ FC สิลูกหันหน้ามา หันหน้ามาก่อนมองสบายดีครับ แข็งแรงดีครับ สองสาวของเราสองพี่น้อง ตามอ้อนแม่จะให้แม่อุ้มค่ะ อุ้มแป๊บเดียวก็หายอ่ะมาอุ้มแป๊บหนึ่งมา ต้องอุ้มกอด อกไว้ แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยค่ะ ชายใหญ่ของเราหลับละ นั่งหลับ ทองกวาวนอนอยู่ข้างบนนะคะ มองสบายดีนะครับพ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงมองครับ มองน้องสบายดีนะคะแล้วก็แข็งแรงค่ะ แข็งแรงดีแล้วก็นี่สองเสือพี่น้องแมวส้มของเราพี่ทองทิว พี่ทองทิวนั่งหลับ ส่วนพี่ทองเอกหันหลังให้เนี่ยค่ะ พี่ทองกวาวก็หลับ เด็กๆกินอิ่มนอนหลับค่ะสุขสบายดี คนสวยของเราดำน้อยนี่ก็อ้อนแม่เหมือนเดิมใช่ไหมลูกฮะ ทองสุกเนี่ย ทองสุกมานั่งอ้อนแม่นะคะ แม่แม่แม่ อุ้มแล้วนะคะเมื่อกี้อุ้มแล้วอุ้มกันแล้วหอมกันแล้วกอดกันแล้ว เลยไม่เท่าไหร่ คนนี้ก็อุ้มแล้วกอดแล้วเหมือนกันทองสร้อยค่ะ กลุ่มนี้เขาต้องให้อุ้มให้แม่อุ้มตลอด พี่ซับครับ พี่ซับอยู่ในโอ่งใบนี้แล้วก็อันนั้นก็ลักกี้ค่ะ เคนตะนอนในกรง พี่ทิวจะแกล้งอะไรน้องลูก ฮะ พี่ทิวไม่ต้องแกล้งน้องนะลูกน้องนอนอยู่ เหมือนประมาณว่าอยากจะไปแย่งที่นอนน้องนะคะพี่ทิวเนี่ย น้องสาวพี่ทิวนะลูก ฮะ เขาก็ ทองกวาวกำลังนอนสบายเลยพี่ทิวจะไปแย่งที่นอนน้องทำไมลูก พี่ซักออกไปแล้วเหรอลูก ฮะ ออกไปแล้วค่ะ มาดูกลุ่มแม่ลูกเขาอยู่ยังไงอันนี้ลิซ่าน้อยค่ะ ส่วนอันโน้นแม่ลูเซีย แม่ลูเซียนอนอยู่บันได นอนปิดทางขึ้นเลยค่ะนอนบันไดเลยเขา ไม่มีใครกวนใช่ไหมลูก ลิซ่า และอันโน้นก็เป็นหลุยค่ะหลุย ลาเต้นี่ไม่รู้ไปนอนตรงไหนค่ะลาเต้ ลาเต้อยู่ไหนลูก ฮะ ลาเต้อยู่ไหน อ่ะตามแม่มาอีกแล้วคนสวยเนี่ยอดัมน้อยของแม่เนี่ยอุ้ย ดูอ้อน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 คนสวยของแม่อ้อน อ้อนอะไรมากมายอ่ะลูกฮะทองสุก น้องๆโตทันหมดแล้วลูก ลาเต้ลาเต้แล้วก็หลุยโตกว่าแล้วนะคะ โตกว่าทองสุกละ สาวขี้อ้อนของหลังบ้านเราค่ะ จริงๆหลังบ้านเราก็อ้อนทุกคนค่ะ อันนี้ให้ดูแม่กำไลทองเขานอนนะคะ กินข้าวเสร็จเขาก็จะนอนแบบนี้ค่ะแม่กำไลทอง จะไม่ค่อยยุ่งกับใครเท่าไหร่ นางจะอยู่เงียบๆของนางเรียบๆของนางค่ะ ความสุขของเด็กๆเห็นแล้วก็ชื่นใจค่ะ เห็นพวกเขาได้มีที่อยู่ที่กิน เนาะ เพราะว่าถ้าเราไม่เอาพวกเขามาพวกเขาก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงกินยังไง หรืออาจจะเป็นหัดแมวตายไปแล้วก็ได้ก็ไม่รู้ เพราะว่าอยู่ข้างนอกก็ภัยอันตรายก็เยอะเนาะ ถือว่าเป็นบุญของเด็กๆเขา เป็นบุญของเด็กๆกลุ่มนี้ค่ะที่คุณเอกสิทธิ์ได้ไปเจอพวกเขาแล้วก็ไปคอยให้อาหารพวกเขา แล้วก็เลยต้องมาหาบ้านให้พวกเขาเนี่ยค่ะ เลยได้มาอยู่กับแม่กิ่งกัน จะอ้อนตามอ้อนแม่ค่ะทองสุก กลับมาดูคนหล่อดีกว่านะลูกนะ กลับมาดูคนหล่อดีกว่าครับ คนหล่อมองครับ กลับไปดูรูปเก่าๆของมองกับ บองโก้ก็สงสารน่าสงสารเหมือนกันนะคะเด็กสองคนนี้ ก่อนจะได้มาอยู่ก็ติดหัดกัน แต่ละคนก็มีที่มาที่ไปแตกต่างกันค่ะแมวจรแต่ละที่แต่ละทางเนาะ คำว่าแมวจรนี่ก็น่าสงสารทั้งนั้นเลยค่ะ ประวัติแต่ละคน ลำบากมาโชคโชน กลุ่มนี้ก็เมื่อก่อนก็จับ พวกหนูพวกแมลงกินเป็นอาหารนะคะ ก่อนที่คุณเอกสิทธิ์จะไปเจอ เพราะว่าตรงที่เขาอยู่ก็ไม่มีใครให้อาหารพวกเขาเนาะ ชีวิตดิ้นรนมากว่าจะผ่านพ้นมาสุขสบายอย่างทุกวันนี้ ก็ถือว่าเป็นบุญของเด็กๆค่ะเป็นบุญของเด็กๆด้วย แล้วพอได้มาอยู่กับแม่กิ่งก็เป็นบุญของพวกเขาที่มีผู้ใหญ่ใจบุญ FC หลายๆท่านได้เมตตาอาหารให้พวกเขาได้กิน แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านถ้าไม่มี FC ทุกๆท่านคอยสนับสนุนคอยเมตตา พวกเขาก็คงไม่ได้กินดีอยู่ดีแบบนี้ค่ะ แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ช่วยแม่กิ่งเลี้ยงพวกเขาไปด้วยนะคะเราจะเลี้ยงพวกเขาไปด้วยกันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ